คลิปนี้นะคะพี่จะมาให้เคล็ดลับนะคะ เทคนิคขายดีนะคะ การที่เราจะใช้คาถาต่างๆ หรือกฎแรงดึงดูดให้เราขายดีนะคะ ทำอย่างไรนะ ตามที่พี่เข้าใจนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆ ให้เราค่ะหนึ่งเลยค่ะ มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดบวกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้อ่ะเราขายดีแน่นอน มีลูกค้า inbox มาหาเราเยอะแน่นอนค่ะ หรือแม้กระทั่ง วันนี้เราจะได้ตอบแชทเยอะมาก หรือแม้กระทั่งเราค้าขายทั่วไปก็มีความรู้สึกว่าคนจะหลั่งไหลเข้าร้านเราทั้งวันค่ะ เพื่อนๆลองใช้เคล็ดลับ แบบนี้ดูนะคะ แล้วเพื่อนๆจะขายดีค่ะ อันดับแรกค่ะ ให้เราสำนึกรู้คุณค่ะ กับสิ่งที่เรามียกตัวอย่างเช่น วันนี้เพื่อนๆทำกับข้าวใช่ไหม ถ้ามันเป็นทำด้วยกับเนื้อสัตว์ ต่างๆเนาะ เพื่อนๆอาจจะเอากับข้าวที่ตัวเองทำอ่ะใส่บาตรก็ได้นะ อ่ะ มันจะทำสร้างบุญสร้างกุศลให้พวกเขาด้วยนะ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้พวกเขาด้วยนะ สัตว์ต่างๆเนาะ เป็นบุญกุศลที่อ่านสมุดธรรมะนะคะ เพื่อนๆก็มันก็ต้องเกรงมัน ก็ถ้าเราทำอะไรเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะมันก็เป็นเป็นบาปอย่างหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าวันนี้ถ้าเราค้าขายเกี่ยวกับไอ้พวกทำกับข้าวแบบเนี้ย เราก็ทำบุญให้เขานะ ก็คือสมุดธรรมะเขาสอนมานะทุกคนอ่ะนะ ลองดูค่ะนะเพื่อนๆ ถ้าอยากขายดีนะคะ เคล็ดลับ แล้วเพื่อนๆก็เอากับข้าวที่เพื่อนๆทำบุญเลยค่ะนะ ต่อมาค่ะ ให้เราดึงดูดลูกค้ามายังไง อันดับแรกจากประสบการณ์ที่ตัวเองใช้นะ พี่จะจะสวด คาถาที่อยู่ในคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นคาถาขายดี แล้วพี่ก็จะมีความตื่นเต้นว่าเฮ้ยเคยสั่งจิตแบบนี้ค่ะ ออกไปว่า ก็จะมีคนซื้อหนึ่งร้อยบาท ก็มีคนซื้อหนึ่งร้อยบาท ถ้างั้น ถ้าเราโปรแกรมจิตว่า เราต้องการเงินสอง สองพันบาท เรายังดึงดูดเงิน สองพัน บาทได้เลย ถ้างั้นฉันต้องการดึงดูดเงินวันละ หนึ่งละหนึ่งหนึ่งล้านบาทอะนะ ก็แปลว่าเพื่อนๆจะทำได้ ถ้าเพื่อนๆไม่หยุดทำจริงไหม ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะ เหมือนวันนี้เพื่อนๆดึงดูดบอกตัวเองว่าฉันจะดึงดูดเงินได้วันละหมื่นนะยกตัวอย่างเช่นตั้งเป้าวันละหมื่นเนาะ เดือนละล้านอย่างเงี้ย ลองทำดูค่ะนะ แล้วก็โปรแกรมจิตอยู่ในใจว่าฉันอยากได้เงินวันละหมื่นบาทนะ อ่ะ ถ้าฉันทำได้ฉันจะช่วยเหลือผู้คน คุณก็ออกมาช่วยเลย คุณก็โปร โปรแกรมจิตแบบนี้ค่ะเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่น คุณอยากมี เงินเก็บหลักล้านใช่ไหม คุณก็บอกว่าฉันมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาท ฉันสามารถหาเงินได้เป็นล้านล้าน ฉันมีสมองเงินล้านค่ะ ฉันมีสมอง เงินล้าน ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเหลือรวย มันเป็นคาถาของหลวงพ่อเหลือค่ะ ไม่แปลกใจนะ พี่สังเกตเลยนะคะ เวลาไปวัดนะคะ พี่จะสังเกตว่า คำบาลีหรือคำภาษาไทยเขาเขาเหมือนเขาโปรแกรมจิตเราในตัว บางคาถาเขาก็บอกว่าขอให้คนที่มาทำบุญในวันนี้ ให้มีความสุขให้มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าบางที่ก็บอกว่ามีโชคมีลาภ ไปเราเอาข้าวข้าวสารไปใส่ตรงสักทองใช่ไหมเขาจะบอกว่าขออย่าให้มีอดอย่าได้อยากขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยให้มีเงินมีทองอ่ะพอเราไป ไปทำบุญแบบนี้แล้วมันก็เข้ามาในจิตใต้สำนึกหรือบางช่องก็ อ่ะก็จะมีแบบว่าให้ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศก็จะในเรื่องของด้านความประสบความสำเร็จนะตามสมปรารถนาขอเทพต่างๆนะหรือว่า ท้าวเวสสุวรรณโนนะมาถึงเรื่องนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะเออนะ จากสิ่งสงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้พี่พูดนะมาถึงท้าวเวสสุวรรณโนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของขอทรัพย์นะคะอะไรแบบประมาณนี้แต่อย่างเช่นนะคะ เนี่ยถ้าเราจะไปถ้าเราอยากขายดีเราก็ต้องเราขายอะไรอยู่เราทำธุรกิจอะไรอยู่เราก็ต้องไปรักษาตัวเองตรงจุดอ่ะ <laughs> ให้ตรงจุดยกตัวอย่างเช่น พี่รักเคยไปไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาก็ไปตั้งนานแล้วล่ะก็ไม่ได้ไปอีกอะไรเงี้ยนะก็ นั้นแล้วก็เคยไปขอว่า <laughs> เราอยากทำความดีประสบความสำเร็จเพราะว่าเราเห็นปู่กับย่าเป็นคนที่เป็นพญานาคเนาะที่เห็นมาเห็นพระพุทธเจ้าทำความดีก็เลยอยากจะทำความดีก็แปลงร่างมาเป็นคนใช่ไหมอ่ะแล้วท่านก็มาทำความดีนะเราก็เลยไปเคยไปฟังประวัติเหมือนกันนะว่าโอ้ย ท่านโดนคนว่าสารพัดแต่ก็ยังอยู่ในทั้งที่จริงๆแล้วโหดร้ายนะพญานาคเนี่ยนะแต่ด้วยความที่เห็นพระพุทธเจ้าทำความดีก็เลยอยากทำความดี ด้วยอ่ะแล้วท่านก็เหมือนทำดีสำเร็จอ่ะแล้วเวลาปัจจุบันเนี้ยใครไปไปขอพรท่านอ่ะท่านก็อยากขอในในเรื่องโชคลาภหรือแม้กระทั่งเงินท่านก็ให้ นะคะเออนะพี่ก็เคยได้นะแต่พี่ไม่ซื้อนะคะ เราเราได้หลายรอบแล้วเราก็เลยเป็นเราก็เลยอึ้งเลยว่าเฮ้ย เทวดาอารักษ์อ่ะท่านมีอยู่จริงนะ เวลาเราไปทำบุญเราขอท่านใช่ไหมท่านก็อยากจะช่วยเราแต่เรานี่แหละที่ไม่ช่วยตัวเองค่ะ เพื่อนๆเป็นไหมยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราไปขอพรท่านปุ๊บท่านทำให้เราเห็นเลขอะไรหรือเปล่านะ นั่นแหละคือเลขจักรวาลเขาว่ากันอย่างนั้นนะอ่ะแต่เราไปเจอเลขห้ากับสิบเก้าเราไปใส่เซียงซีได้สิบเก้าแล้วไปปุ๊บเจอเลขห้าเลย เราก็งงว่าใครมาเขียนเลขห้าไว้ตรงนี้ในโขกหินเราไปถึงโขกหินเราก็ทักทายเพราะว่าเรารู้จักหินอยู่แล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องหินมงคลอย่างเงี้ยเราก็ว่าเฮ้ยเพื่อนเรามาแล้วนะอะไรเงี้ยเห็นไหมเราบอกว่าเราจะมาหาเธอนะปีที่แล้วเราจะกลับมาอีกนะ ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะเออนะ การที่เราไปขอพรท่านไว้อ่ะมันเป็นการอย่างนี้นะพี่คิดว่าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเหมือนเราเตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยเราบอกว่าเราจะรีบทำให้สำเร็จนะเว้ยแล้วเราจะได้มีเงินไปทำบุญที่วัดอีก เนี่ยมันเป็นการเตือนสติอย่างหนึ่งให้เราระลึกถึงบุญที่เราเคยทำค่ะเพื่อนๆว่าเราจะกลับไปทำบุญที่วัดนั่นอีกเราก็ขยันหาเงินค่ะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้อยากขายดีใช่ไหมก็ลองคิดบวกดูขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาสายนี้อย่างเช่นพระศรีวลีท่านจะมาในเรื่องของ ค้าขายเรื่องราบเรื่อง คือของอยู่ของกินอ่ะไม่ไม่ให้อดเลยไม่ให้ลูกให้หลานอดเลยค่ะหรือแม้กระทั่งพระสังกัจจายเนี่ยจะมาในเรื่องของโภคทรัพย์มากนะอ่ะมีความสุขรักตัวเองท่านจะยิ้มเก่งนะระวังลูก ท่านจะพาให้เรายิ้มเก่งๆค่ะเสน่ห์เกิดจากการยิ้มเก่งลูกซอยเปียกค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เพื่อนๆอยากมีเสน่ห์นะคะก็ขอพรพระสังกัจจายนะคะ จะมีท่านจะเป็นแบบอย่างให้คุณเพราะว่าหน้าท่านจะอิ่มเอมนะคะ หน้าพระสังกัจจายที่ไหนก็หน้าอิ่มเอมหมดเลยค่ะท่านจะยิ้มค่ะเวลาพี่นิดไปมองหน้าท่านแล้วก็มองว่าทำไมท่านถึงยิ้มขนาดนั้นเนาะคนคนที่เขาพี่ไปบูชามาจากวัดสร้อยทองทำไมเราเคยสังเกตว่าทำไมองค์พ่อพระสังกัจจายทำไมยิ้มจังเลยอะไรเงี้ยนะคะเราก็แปลกใจไม่แปลกว่าทำไมท่านถึงว่าเป็นผู้มีลาภในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม เออเอาทิ้งไว้ไม่สกปรก
ดู
เออสกปรกนะลูกนะ
ดู
เช็ดเลยเปียกไหมเนี่ยพอแล้วเลิกเล่นได้ไหมลูก
ดู
นะลูกนะเลิกเล่นนะ
อยากดูเช่
นะไม่ต้องมันสกปรกลูก <laughs> เออนั่นแหละเพื่อนๆก็ลองวันนี้ตัวเองอยากขายแบบไหนทำอะไรอยู่เพื่อนๆก็ลองเข้าวัดดูค่ะมาสายไหนก็ขอสายนั้นแต่ต้องดูประวัติท่านด้วยนะอย่างเช่นครูบาอาจารย์เราก็เคยสอนว่าก่อนที่เราจะไปขอเราต้องรู้ประวัติท่านด้วยอย่างพี่ก็ไปศึกษาอย่างเช่นหลวงพ่อโสธรเราก็ไปศึกษาเหมือนกันนะว่า อ่ะทำไม่รู้อ่ะมันโดนเราก็ไปซื้อเอาหนังสือมาอ่านอ่ะนะ แล้วมันทำให้เราสุขภาพดีขึ้นเนาะก็เราก็เลยมาแบ่งปันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะ พอสวดคาถาท่านแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วเราไปเอากระชายมากินอ่ะ ก็ทำให้เราสุขภาพดี นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลด้วยนะคะว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนาะเพื่อนๆนะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยากขายดี สมมติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปใช่ไหมคะที่จะบอกเคล็ดลับให้ นอกจากวิธีคิดแล้วเนาะอ่ะแล้วก็รู้สึกใช้กฎแรงดูดเนาะ สำคัญเลยค่ะเพื่อนๆถ้าสมมติว่า พื้นที่นั้นอ่ะคนมันไม่ได้พลุ่นพล่านอ่ะ เราต้องทำการตลาดค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องทำการตลาด คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอาจจะรวยกว่าหนูก็ได้นะ พี่ต้องออกมาทำการตลาดในโลกออนไลน์ค่ะ อาจจะมาทำ TikTok ก็ได้ เพราะ TikTok คนเห็นง่าย คนเล่นเยอะ อ่ะ เราไม่รู้ก็ไปหาครูบาอาจารย์พาเราทำค่ะเพื่อนๆ พอมีคนติดตามเราก็ขายคอร์สด้วยนะคะ ถึงจะได้เงินค่ะ ถ้ามาเล่นเฉยๆเราจะไม่ได้ตังค์ค่ะเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ที่เราไปติดตามเนี่ย ที่ทำ TikTok ได้ตังค์เนี่ย ขายคอร์สนะคะ ถึงได้ตังค์ค่ะนะแล้วหรือแบบว่าขายสินค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เราต้องทำให้คนรู้จักเราพูดง่ายๆซะพี่น้อง ถ้าหากว่าวันนี้คุณเพื่อนๆอ่ะ ทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ช่าง เราเอาตัวเองออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อน เขาเรียกว่าทำการตลาดนะ มีคนรู้จักพี่เยอะๆอ่ะ สมมติว่าพี่ชื่ออะไรเนาะ มีคนรู้จักพี่เยอะ พี่ทำธุรกิจอะไรวันหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะแห่กันไปซื้อของพี่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นะ นะ เพราะเขาเกิดจากความรักค่ะ อ่ะ พี่มาทำอะไรให้เขาบ่อยๆบ่อยๆ พี่เอาความรู้ดีๆมาให้เขา ปกติเขาอาจจะ ไม่สบายใจ อาจจะเครียดอยู่ก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะยังขายไม่ดีด้วยซ้ำ แล้วทำยังไงนะ นั่นแหละ ลองทำดูค่ะ ลองใช้วิธีนี้ดูหนึ่งละค่ะ มีความสุขเนาะ สอง คิดบวกค่ะ สาม รู้สึกว่าลูกค้ามาเยอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้พี่ๆเพื่อนๆต้องไปหาคนค่ะ หาคนมาไว้ดู ก่อนนอนค่ะ หรือดูได้ตลอดวัน อย่างพี่เนี่ยเคยทำเคล็ดลับนี้นะคะ ดึงดูดแบบนี้นะคะ พี่บอกบอกจิตใต้สำนึกว่าเนี่ยอยากได้คนแบบนี้แบบนี้เดินมาเข้าร้าน คนที่เดินผ่านไปผ่านมานี่แหละ ใครบ้างล่ะ ให้เข้ามาเข้าร้านมาซื้ออุดหนุนหนูหน่อยให้หนูขายดีให้หนูขายหมดเถอะ อะไรอย่างเงี้ย ให้หนูจะได้หนูจะได้ทำบุญเพิ่มเติมนะ ถ้าหนูขายดีขายหมดหนูจะทำบุญ นะ อยู่ทุกวันอะไรเงี้ย เราก็ทำบุญไม่เคยขาดเลยค่ะ ทำมากทำน้อยก็ทำ เพราะว่าเราต้องการพลังแบบนี้มาช่วยไง เพราะเราเราแรงตัวเราคนเดียวไม่ได้หรอกนะ เราต้องให้เขามาช่วยเราอะนะคะ ไม่รู้อะเราเชื่อนะ ว่าเขามีอยู่จริงอะ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย ก็ถามท่านก็ได้ว่า ทำอย่างไรนะ หนู หนู หนูจะเอาความรู้เนี่ยมาทำ YouTube ช่วยส่งคนมาติดตามหนูหนึ่งล้านคนได้ไหม ถ้าหากว่า หนูทำสำเร็จนะ หนูจะบวงสรวงพร้อมกันเลย นะ ตามสัจจะที่หนูเคยมีทุกอย่าง ก็ขอแค่ว่าหนูรอด หนูรอด หนูรวยนะ จากการทำ YouTube จากการขายสินค้าตัวเนี้ย หนูจะบวงสรวงท่านเป็นอย่างดีเลย ทุก ทุกสรรพสิ่งอะนะ ให้หมดเลยนะ เพราะว่าเราเดินอยู่ เรา เราอยู่ในพื้นที่ของจักรวาลเนาะ นะ เราก็ต้องให้ตั้งแต่พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกท่าน บางทีก็อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อหมดเลยอย่างเงี้ย อาจจะมีแค่องค์พ่ออย่างเงี้ย แต่หนูก็จะให้หมดทุก ทุกท่านเลย ถ้า หากว่าวันหนึ่งอ่ะลูกประสบความสำเร็จได้อย่างเงี้ยค่ะ เราเห็นเห็นคนที่เขาสำเร็จส่วนมากเขาจะทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเวลาเขาเขาขอพรอะไรได้นะเขาก็จะซื้อของมาถวาย อาจจะไม่เป็นการเหมือนแก้บนนะ อ่ะแค่เราขอพร แต่ถ้าถ้าเรามีสัจจะว่าเราจะ ให้อะไรท่านอ่ะ เราก็ต้องให้อย่างนี้ค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะก็หวังว่าความรู้นี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็คิดบวกแล้วก็รู้สึกว่า ได้แน่นอนลูกค้าหลั่งไหลมาหาเราแน่นอนแพ็คของส่งของเยอะ เชื่อไหมพี่น่ะนะ มาสายเห็นเขาทำแล้วรักจำเอา แล้วก็ลงมือทำขายทุกวันทุกวันผลสุดท้ายก็ขายดีขายได้นะ ก็หวังว่าวันข้างหน้านะ เราเราก็ทำไว้เหมือนกันเนี่ยแพ็คของส่งของก็แพ็คไว้เหมือนกันค่ะ นะ ที่เหลือเราก็สร้างตัวตนค่ะ มันก็ต้องมีสักวันละที่ มันเป็นวันของเราที่มีลูกค้าเยอะๆค่ะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ พี่ขอเป็นกำลังใจให้ ใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อเลยค่ะ นะ ร่างกายที่มันเหนื่อยอ่ะ บางทีมันอาจไม่ใช่เป็นเพราะภายนอกนะ มันเป็นเพราะข้างในหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพี่อ่านสมุดธรรมะเล่มนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็เลยตื่นรู้ว่า จริงๆแล้วที่เราเจ็บป่วยปวดขาปวดกระดูกหรือแม้กระทั่งข้างนอกเลยค่ะ ข้างในไม่ไหวค่ะ ข้างในเขาไม่ไหวตั้งแต่กระดูกมาแล้ว ถ้าเราขาดคอลลาเจนเราก็ต้องกินคอลลาเจนเราขาดแคลเซียม เรากินแคลเซียมเหมือนเด็กไหมเด็กกินนมทุกวันแต่อย่างเราเนี่ยไม่ได้กินเลยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องสังเกตตัวเองแล้ว เรากินผักผลไม้ไหมทำไมเราเป็นท้องผูกอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะถ้าเพื่อนไม่อยากกินอาหารเสริมเพื่อนๆก็ต้องนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อดีท็อกค่ะ <laughs> อย่างเราเนี่ยซื้อดีท็อกเลยค่ะ ถ้าถ้าคุณไม่สะดวกที่จะกินผักคุณก็กินดีท็อกถ้าไม่สะดวกที่จะออกกำลังกาย ก็ต้องซื้ออาหารเสริมดีท็อกพวกนี้ไม่ได้มีอันตรายใดๆต่อร่างกาย ก็ทำมาเพื่อล้างลำไส้โดยตรงค่ะ นะเพื่อปรับสมดุลร่างกายโดยตรง แต่อาจจะมีข้อดีข้อเสียอยู่ นิดนึงนะ เราเคยกินดีท็อกมาก่อนนะ เราต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยค่ะเพื่อนๆน้ำเปล่านี่แหละสำคัญมาก พี่ก็ไม่มีอะไรมาให้ จริงๆเราเขียนคอนเทนต์ด้วยว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะ เพราะว่านะก็อยากจะทำให้สำเร็จไวๆแล้วก็ให้ด้วยหัวใจเลยนะ เพื่อนๆจะมาทำกับนี่หรือไม่มาทำก็ไม่เป็นไร ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้หนึ่ง ทำให้มีความสุข ภาษาพูด ภาษาเขียน ภาษา acting acting ว่าวันเนี้ย เฮ้ยวันเนี้ยซอสมมติว่าเงินมันเข้าบัญชี ห้าพันเข้าหมื่นหรือเข้าเป็นล้านล้านน่ะจะเป็นยังไงนะ ลองโมเมนต์ที่ถ้าหากว่าวันนี้เรามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลเป็นฐานะ เรามีเงินเต็มกระเป๋า มีเงินเต็มบัญชี มีเงินเข้าบัญชี มีเงินเหลือเก็บเต็มเต็มออมสินเต็มธนาคาร ลองคิดดูว่าเราจะมีความสุขขนาดไหนนะคะ นั่นแหละเขาเรียกว่า สวมการเป็นว่าได้แล้วมีแล้วค่ะ เพื่อนๆเขียนเลยค่ะ เขียนนิดเลยค่ะ เขียนวันละนิดวันละหน่อย เพื่อนๆอยากได้อะไรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้แล้วนะคะ อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะรวยสักทีทำไมออเดอร์ไม่ปังสักที เมื่อไหร่ลูกค้าจะทักมา รอไม่ไหวแล้วเนี่ยทำมาจนเหนื่อยแล้วยังไม่มีใครทักมาอีกอ่ะ เขาก็ยิ่งไม่ทักมาค่ะ ให้เรา บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ว่า ช่วยให้คนทักมาหาหนูทุกวันได้ไหมนะวันละสามสิบคน วันละหมื่นคน มีออเดอร์ส่งเป็นหมื่นๆคน ให้มีคนมาร่วมธุรกิจกับหนู ให้หนูมีรายได้หลักล้านได้ไหม ถ้าหนูมีรายได้หลักล้านพวกเขาก็จะมีรายได้หลักล้านไปกับหนู ถ้าหากว่าหนูรอดหนูรวยหนูจะช่วยเหลือพวกเขาทุกคน ให้เขารอดรวยไปด้วยกัน สัจจะอย่างเงี้ย มันจะมีทำให้จักรวาลอยากจะมาทำกับเราค่ะ จะให้ทำให้มีคนกล้าอยากจะมาทำกับเรา ที่สำคัญนะพี่บอกเลยสำหรับตัวพี่เองนะ ถ้าใครจะมาทำกับพี่นะคะ มาขายสบู่ล้างหน้ากับพี่ใช่ไหม คือต้องเรียนรู้ความรู้แบบเนี้ยติด คือคุณสามารถเอาความรู้ที่พี่มาแบ่งปันอะไปปรับใช้ในในอาชีพของคุณได้ก่อนค่อยมาทำกับเรา อธิษฐานจิตเรื่องเงินคุณทำให้คุณเหลือกินเหลือเก็บ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่กล้า กล้าลงทุนก่อนค่ะ กล้าลงทุนกล้าได้กล้าเสี่ยงก่อน ถึงมาลงทุน พี่ไม่ต้องการให้คนมาลงทุน แล้วทุกคนทำไหมไม่ทำอ่ะนะ ลงทุนแล้วก็ต้องขายอ่ะ ให้ดีขายให้หมดอ่ะ ขายจนกว่ามันจะขายหมดอ่ะ เนาะ สำหรับใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ มีปัญหาบนใบหน้านะ ลองมาเปิดใจใช้สบู่ล้างหน้ากับพี่เอาไว้เลยว่า <laughs> นี่ไง เนี่ยหน้าตาแบบนี้ค่ะ สบู่ทับทิมค่ะนะสบู่ทับทิมหน้าใสค่ะเพื่อนๆทำจากทับทิมค่ะ แตงกวาอะโลเวล่าฮิตฟาเซลใบบัวบก ช่วยนะ แล้วก็กลีเซอรีน ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนใต้ผิว ช่วยซ่อมแซมผิวให้กลับมาแข็งแรง ช่วยผิวชุ่มชื้นนะคะ แลดูมีออร่าค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท สั่งซื้อสอบถามได้เลยค่ะนะ ใครที่อยากจะมาเป็น dealer ก็ทักมาได้เลยนะ พี่ train แบบนี้ทุกวัน นะ สอนให้แบบนี้ทุกวัน ถ้าคุณเรียนรู้เข้าใจแบบนี้ ยังไงเพื่อนๆอ่ะ ก็ทำได้ทุกคนค่ะ กะว่าจะตั้งคอร์สอยู่เป็นเวลาแบบ สิบกว่าวัน เดี๋ยวแป๊บนึงลูก วินน้องมาหาลูก มันนอนเล่นโทรศัพท์มันไม่ไปหรอกทายเลย พี่เล่นโทรศัพท์อยู่ลูก การที่ใช้กฎแรงดึงดูดไม่เกิดผลลัพธ์เป็นยังไงเนาะ ลืมบอกไปเพื่อน การที่เราบ่น การที่เราโกรธ การที่เราหงุดหงิด การที่เราโมโหค่ะ เป็นการผลักออกทั้งหมดเลยค่ะ เราต้องเริ่มขอโทษตัวเองขอบคุณบอกรักใหม่ค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำ แล้วก็คุยกับตัวเองค่ะ เฮ้ย ฉันทำได้ สบู่แค่นี้เหรอ ฉันขายได้ ใช้ดีขนาดนี้ยังไงก็ขายดีขายได้ เงินล้านเหรอ หาง่าย มีคนอื่นทำได้ฉันทำได้ ฉันจะสวยและรวยมาก ฉันจะหาเงินเองเป็นของตัวฉันให้ได้ ฉันจะช่วยเหลือครอบครัวให้รอดให้รวยให้ได้ หรือฉันจะช่วยเหลือผู้คนที่มาซื้อสบู่ล้างหน้ากับฉันเนี่ย ให้เขามีรายได้มากขึ้น แล้วแต่พวกเขาอยากจะมีเท่าไหร่ ฉันพร้อมที่จะดันให้พวกเขาอ่ะ มีชีวิตดีขึ้นไปกับฉัน ให้คุณปลอบใจตัวเอง แล้วแต่คุณจะพูดยังไงค่ะ ให้คุยกับตัวเองค่ะ เวลาระหว่างการเดินทางที่เรากำลังมือทำเนี่ย อย่าลืมคุยกับตัวเองข้างในค่ะ ว่าเราเก่งแค่ไหน เราสุดยอดแค่ไหน ไม่ต้องแข่งกับใครค่ะ ไม่ต้องแข่งกับใคร ใครเขาจะเก่งอะไรยังไงมันก็เรื่องของเขาเถอะนะ อืม เราจะเก่งเพิ่งเริ่มทำ เราจะเพิ่งเริ่มทำ เราก็ทำได้เท่าที่เราทำนี่แหละ อ่ะ ใครจะขายของถูกแล้วของแพงขายดีไม่ดี เราก็เห็นเขาก็ยินดีกับเขาอ่ะ เราจะไม่แบบ คืออยากจะมาเพื่อสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีบอกเขาไป ไม่ได้ต้องการมาเพื่อจะแบบ จะมาตีกันด่ากันเงี้ยค่ะ <laughs> เรามาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน แล้วก็เราก็อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนในโลกออนไลน์เนาะ เพราะว่าทุกคน ถ้าทุกคนได้มาทำอ่ะ จะรู้เลยว่ากว่าเราจะมาขายได้ขายดีอ่ะ เราก็ไม่อยากจะทำให้เพื่อนๆที่เขาเข้ามาทำกับเราอ่ะ ไม่กล้าทำเว้ยนะ ความสามัคคีจะทำให้เราประสบความสำเร็จ คำพูดคำจา เราต้องพูดให้ไพเราะ เวลาพูดอาจจะมีคำผิด เขาเรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีกับสิ่งที่ดีใช่ไหม เราก็ต้องบอกคนผู้ชมของเราด้วยว่า อ่ะ อันสิ่งที่บอกว่ามันไม่ดีเนี่ย ที่ว่ามันผิดศีลเนี่ย เพื่อนๆจะทำอยู่หรือไม่ทำ เราก็ไม่ได้ว่านะ อ่ะ หรือแม้กระทั่ง เราแค่บอกว่าถ้าทำอยู่อ่ะ มันก็ผิดศีล แต่ถ้าเพื่อนยังทำให้ตัวเองทุกข์ใจมันก็ ก็คือเราเนี่ยแหละเป็นคนรับกรรม ไม่ใช่ใคร อย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีการที่เราเป็นคนดี แต่เราก็อย่าเป็นคนโง่ที่ให้ใครทำร้ายเราได้อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆต้องเรียนรู้แล้วก็ฉลาดเลือกด้วยในการคบคน เอาเวลาที่เหลือ เราอาจจะไปเดินเล่นได้ออกกำลังกายได้ แต่อย่าเอาเวลาที่เหลือไปนินทาใครนะ มันเสียเวลาของตัวเองค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณพร้อมที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ มาทำด้วยกันเชื่อหรือไม่ว่าพี่นิดแต่ก่อนนะคือเราก็เคยมีคนที่อยากจะเป็นตัวแทนกับเราเยอะ น้องที่รู้จักกันอะไรเยอะแยะหลายคนมีแต่ มันวาย แต่ก่อนเราสอนเขาไม่เก่งนะคะ เรายังว่าไอ้เด็กพวกนี้มันมีแต่คนอยากทำแต่บางทีเราก็สอนเขาไม่เก่ง ทุกวันนี้เข้าใจแล้วนะไม่ใช่เราเราไม่อยากรักพวกเขานะมีเด็กในในซอยนี้หรือแม้กระทั่ง มีตัวแทนดีๆหลายคนนะที่เขาเคยมาช่วยงานพี่อะนะก็ช่างมาเถอะอดีตไปแล้วนะคะก็ขอบคุณพวกเขาแหละที่วันนั้นทำให้รู้พี่นิดรู้ว่าวันนี้ถ้าพี่เจอคนแบบเนี้ยพี่จะรักษาพวกเขาไว้โอ้ยเขาตั้งใจทำงานให้พี่นิดบ้างพี่สอนงานเขานิดเดียวนะคะ สอนงานเขานิดเดียวเราก็บอกองค์พ่อว่าอยากเจอคนแบบนี้อีกล่ะนะถ้าหนูเจอคนเหล่านี้อีกแล้วอ่ะหนูจะไม่ปล่อยให้เขาหลุดมือเลย หนูจะคุยกันดีๆนะจะปรึกษากันจะประชุมกันให้ดีๆ ให้เข้าใจ เคยมีตัวแทนเยอะค่ะสอนงานแป๊บเดียวเขาก็ลุยกันแล้วเราไม่ต้องอะไรกับเขามากมายค่ะ อยากได้แบบนั้นแหละเอาแบบว่าเออ สอนแป๊บเดียวเป็นไปทำเลยไปหาตัวแทนเลยต่างคนต่างขายได้ คนไหนทำคนนั้นได้อะเพื่อนๆเหมือนพี่น่ะที่ตั้งใจทำอยู่ทุกวันนี้พี่ก็มีเป้าหมายเพราะว่าพี่ก็อยากหาเงินเองได้มันเข้าใจโมเมนต์ไหมที่ว่าเวลามันไม่มีตังค์มันเครียดเว้ย นะ แต่เราก็ทุกวันก็ไม่ปรับใจตัวเองไม่ให้เครียดนะ ก็ทำตัวให้มีความสุข ถ้างั้นเราจะไม่มีแรงทำค่ะนะพี่ไปแล้วนะก็ขอให้ทุกคนค่ะ ก็ ลุกขึ้นมาทำกันนะคะ มาขายของใน Facebook กัน มาเล่น TikTok มาทำ YouTube กัน ทำวันละสามสี่คลิปวันข้างหน้าอาจจะได้เป็นร้อยคลิปพันคลิป วันข้างหน้าอาจจะมีคนติดตามเป็นพันคนเปิดรับรายได้เลย หรือแม้กระทั่งเป็นแสนคนเป็นล้านคนคุณก็จะโอ้ ถ้าคุณได้รายได้จาก YouTube สำเร็จใช่ไหม คุณจะคุณเคยมีความฝันแบบนี้ไหมอยากจะไปกินเที่ยว ตรงนั้นตรงนี้อยากจะไปทะเลอยากจะไป ที่ไหนแล้วก็ไม่ต้องเป็นนายใครเลยไม่ต้องเป็นลูกน้องใครอ่ะเป็นนายตัวเองอ่ะ เราว่าแบบนี้แหละชีวิตที่ต้องการนะ จักรวาลให้แบบนี้ได้ชอบ ไปทำบุญตรงวัดไหนก็ได้อะไรเงี้ยครึ่งชีวิตแล้วนะถ้าวันนี้พี่ๆเพื่อนๆอ่ะยังไม่ออกมาทำนะเสียดายมากๆเลยช่อง YouTube เนี่ยนะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ไปจริงๆละนะ